สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ในโค้งสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 มิถุนายน พศ 2565 นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ รอความหวังว่าเราจะโชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรพม่าแม่นๆนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาวิ่งล่างก็เข้า 2 นะคะ ตัวจับคู่ก็เข้า 02 ตรงๆนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับสูตรพม่าแม่นๆ งวดที่ผ่านมานะคะ ถ้า FC ท่านใดได้ดูได้ติดตามนะคะ ก็คงจะรู้นะคะว่าสูตรนี้เข้าหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะ มีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ้าวครับ
โอ้ยจ้ายังไม่วันก่อนแอดโทรหาแต่ว่าไม่มีคนรับค่ะ
อ๋อครับพอดีโทรศัพท์ผมมันโดนล้างครับเพราะไลน์เลยหายหมดเลย
โอ้ไม่น่าล่ะแอดถึงค้นหาไลน์เมื่อเช้าก็หาไม่เจอตัวเลขที่คุณพี่ส่งมาให้อ่ะ
ครับ มันในถูกล้างหมดผมเพิ่งไปทำมาได้แต่โทรได้โทรออกได้กับโทรรับได้แค่นั้นเองครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ก็วันนี้จะมาตามต่อค่ะ
เอาไหม
งวดที่ผ่านมาก็เข้า02เนาะ
ครับ
โชคดีเยอะไหมคะพี่
ก็มันผมไปหนัก92เลยครับ
อ๋อค่ะ
ไปหนัก92เยอะไปหน่อย
ค่ะค่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าสูตรก็กลับมาเดินดีอีกแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ แอดพร้อมแล้วค่ะ ตามต่อเหมือนเดิมค่ะ งวดนี้เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ15แล้วค่ะวันนี้
ครับ
จ้า
ผมว่างวดนี้จะให้หลักร้อยไปสักสองตัวครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับลงแล้วครับลงหลักร้อยไปก่อนครับ
หลักร้อยเขียนว่าหลักร้อยเนาะ
ครับ
หลักร้อย หลักร้อยมีตัวไหนคะ
มี9กับ3ครับ
หลักร้อยมี9กับ3นะคะอันนี้คือหลักร้อยนะคะ
เด่น9รอง3
ค่ะเด่น9รอง3เนาะ
ครับ
ค่ะได้แล้วค่ะ
เลขวิ่งงวดนี้ข้างบนวิ่ง6กับ7ครับ
วิ่งบน6กับ7นะคะ
ครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
มีเลข963
จับคู่3ตัวมี963
ครับ959
959
957
957
967
967
997ครับ
อ๋องวดนี้เยอะไปหน่อยเนาะ997
ครับครับงวดนี้เยอะหน่อยครับ5คู่
ค่ะ997นะคะ
ครับ997
997ค่ะได้แล้วค่ะทีนี้2ตัวบนก็ตัดเอาเนาะ
ครับครับตัดเอาครับ
2ตัวบนก็จะมี63 63แล้วก็59 59ก็จะตรงกับหลายๆที่เลยค่ะแล้วก็57เหมือนกันค่ะ
ครับ ถ้าลายดีผมส่งไว้แต่นานแล้วครับลายไม่ดีไม่รู้ส่งไปไหน
โอ้นั่นแหละแอดค้นหาว่าจะเอาตัวเลขมาจดก็หาไม่เจอค่ะ
ครับ
แต่ว่า
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถูกเบอร์ก่อนไปซื้อเครื่องใหม่
อ๋องวดนี้ขอให้ถูกนะคะพี่
ครับ
<laughs> ค่ะ ทีนี้เน้นตัวไหนบ้างคะ
เด่นเหรอ
ค่ะ
เด่นไอ้ เนี่ย963นี่นะ963
963เนาะ
ครับ
2ตัวก็63เนาะ
ครับครับ
ค่ะเม็ดเดียวใช่ไหมคะเน้นค่ะ
ครับครับ
อ๋อค่ะทีนี้ล่างค่ะวิ่งล่างค่ะ
ล่างวิ่ง2กับ3ครับ
วิ่งล่าง2กับ3นะคะ เพราะว่างวดก่อนก็เข้าล่างเนาะพี่เนาะ
ครับเลขวิ่งล่างมันเข้าดีครับไม่รู้มันเลขบนไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เป็นยังไงไม่รู้แต่หลักร้อยเพิ่งทำมาใหม่นี่เข้าดีอยู่เมื่อก่อนให้1ไปเลยนะ
อ๋อค่ะ ค่ะวิ่งล่าง2กับ3นะคะเน้นตัวไหนคะเลขวิ่งค่ะ
เด่น3ก็เด่น3ตัวเดียวครับรอง2
เด่ น3เนาะแล้ววิ่งบนเน้นตัวไหนคะเมื่อกี้
วิ่งบนเล็ก6ครับ6
เน้น6เนาะ ค่ะทีนี้จับคู่ค่ะ
จับคู่มี30
จับคู่มี30
36
36
แล้วก็06ครับ
แล้วก็06อ๋อ06มันจะมาอีกหรือเปล่าเนาะ
ครับ
เพราะว่างวดก่อนก็ เข้า02ล่างเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็ไม่แน่เนาะพี่เนาะ เน้นตัวไหนคะ
ครับ
จับคู่ล่างเน้น
เน้น 36ครับ36
36นะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับสูตรพม่าแม่นๆนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาวิ่งล่างก็เข้า2ตัวจับคู่ก็เข้า02ตรงๆนะคะท่านผู้ชมก็แม่นจริงๆนะคะ วันนี้เจ้าของสูตรก็ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
พี่จัดหรือยังเนาะงวดนี้
มั่นใจครับมั่นใจงวดนี้มั่นใจ 100% ครับ
มั่นใจเต็มร้อยเนาะว่าจะแตะอีกแน่ๆเนาะ
ครับครับ
ค่ะแต่ว่าไม่รู้จะมาบนหรือล่างเนาะก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ให้คุณพี่อวยพรให้ FC หน่อยค่ะจะได้โชคดีไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอให้ FC ทุกคน รวยๆงวดนี้นะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณคุณพี่เจ้าของสูตรมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง channel นะคะงวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขเข้าปังๆรวยๆเฮงๆยกช่องไปเลยเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะขอบคุณพี่มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ